ดีเนาะหมู่เพื่อนทุกคน มื้อนี้ก็สิมาพาออกแบบเสื้อคือในรูปนี้เนาะใช้แอปในโทรศัพท์แอปอื่นสิไปเบิ่งก็ขออ่าเว้าประเด็นหนึ่งเนาะที่ถ้ามีทางอ่าหมู่ๆคอมเมนต์มาเนาะว่าส่งให้ร้านเฮ็ดแล้วมันเวลาเราออกแบบแล้วเนาะเราส่งให้ร้านเฮ็ดให้เลยได้บ่หรือต้องให้ร้านออกแบบใหม่เนาะอันนี้ต้องขอบอกแนวนี้เนาะว่าการเฮ็ดออกแบบเสื้อในแอปในโทรศัพท์นี่เนาะมันบ่สามารถไปให้ร้านพิมพ์ออกมาหรือเฮ็ดออกมาได้เลยเนาะต้องให้ร้านออกแบบใหม่อยู่เนาะเพราะว่าการเฮ็ดอ่าออกแบบในโทรศัพท์นี้ก็เป็นเพียงการเฮ็ดเป็นไกด์อ่าไกด์เสื้อเพราะว่าไกด์เสื้อนี่ให้ทางร้านเนาะให้เขาออกแบบตามเราแบบนี้เนาะถ้าสิไปให้ทางร้านออกแบบให้เนาะเฮาก็สิยากเนาะเพราะว่าเราบ่เห็นเราบ่เห็นเขาเจ้าออกแบบนำเนาะเราก็สิบ่รู้บอกว่าเออสิเอาสีนั้นลายนี้แบบนี้ว่ามีแทรกมีลายแบบนี้เนาะมันก็คือสิยากเนาะก็เลยว่ามาสอนการออกแบบในอ่าแอปในโทรศัพท์นี้เนาะที่ทุกคนมีอยู่แล้วเนาะโทรศัพท์แล้วก็ทุกคนก็สามารถสิเฮ็ดได้เนาะอ่าก็บ่เว้ายาวเนาะก็ก่อนอื่นสิไปเบิ่งก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แหน่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะอ่าก็เข้าไปที่แอปเนาะก็แอปนี้เลยเนาะก็คือแอปอ่า ibisPaint นี่เนาะมื้อนี้จะใช้แอป ibisPaint เนาะเป็นตัวเป็นแอปออกแบบเนาะก็คลิกเข้าไปในแอปเลยเนาะอ่าคลิกเข้ามานี่เนาะก็ถ้าใครที่ยังบ่ได้เอารูปเสื้อว่างๆเข้ามาแบบนี้เนาะให้คลิกที่กาเครื่องหมายบวกนี่เนาะแล้วก็มาเลือกขนาดของอ่าขนาดของภาพเนาะว่าเราสิเอาขนาดส่ำใดอันนี้ก็แนะนำให้เอาอ่าขนาดของ เอ สี่ เนาะหนึ่งร้อยห้าสิบ ดี พี ไอ นี่เนาะแล้วก็ให้ทุกคนเข้าไปเปลี่ยน ดี พี ไอ ให้เป็นสามร้อยห้าสิบ ดี พี ไอ เนาะเพื่อบ่ให้รูปภาพมันแตกเนาะแตกจนเกินไปอ่าสำหรับใครที่เอารูปเสื้อเข้ามาบ่เป็นนะก็ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆเนาะที่ปุ่มอ่าแก้ไขเนาะอ่ามาเอานี้แล้วเนาะตามรูปเสื้อที่ให้เบิ่งก่อนหน้านี้เนาะเป็นสีแดงเนาะก่อนอื่นเราก็มาที่ layer เนาะ มาที่ layer นี้ มันจะมีแต่ layer เดียวเนาะคือ layer เสื้อที่เราเพิ่มเข้ามา ก่อนอื่นให้เพิ่มที่ให้มาคลิกที่ปุ่มบวกเนาะปุ่มบวกนี้เนาะเพื่อเพิ่ม layer เนาะมาเป็น layer ที่สอง หลังจากนั้นก็กดปุ่มอ่าที่เขียนว่าการตัดออกเนาะปุ่มนี้เนาะให้มันมีลูกศรชี้ใส่รูปเสื้อ layer ที่หนึ่งเนาะหลังจากนั้นก็มาที่เครื่องมือแปลงสีเนาะให้มาเลือกเอาหัวแปรงความจริงตัวใดก็ได้เนาะแต่ว่าแนะนำให้เลือกอ่าหัวแปรงตัวนี้เลยนี่อ่ามาแล้วให้มาเลือกเลือกสีเนาะเพราะว่าเสื้อตามรูปเป็นสีแดงเนาะอันนี้ก็จะเลือกเอาสีแดงประมาณนี้เนาะหลังจากนั้นก็มาเพิ่มขนาดของหัวแปรงเนาะให้ใหญ่สุดเลยให้ใหญ่สุดเลยเนาะแล้วก็มาอ่าทาลงบริเวณเสื้อนี้เนาะให้ทั่วเลยเนาะให้เป็นสีแดงเบิดประมาณนี้เนาะหลังจากนั้นเข้ามาที่อ่าหม่อง layer เนาะหม่องนี้เนาะแล้วอ่ามาเลือก layer ที่สองนี้แล้วมาเลือกที่อ่าปุ่มนี้เนาะที่มันเขียนว่าธรรมดานี้คลิกใส่บานหนึ่งแล้วให้มาเลือกอ่าบอนที่เขียนว่าเบิ้ลแนวเส้นเนาะตัวนี้เนาะคลิกใส่บานหนึ่งเนาะหลังจากนั้นหลังจากนั้นก็ออกมาเนาะก็จะได้ประมาณนี้พอได้แบบนี้แล้วเนาะหลังจากนั้นก็มาที่เครื่องมือที่เขียนว่ายางลบนี้เนาะนี่เนาะแล้วตัวนี้ให้มาเลือกที่อ่าตัวนี้เนาะแบบแข็งเนาะที่เขียนว่าแบบแข็งจากนั้นให้มาเข้าที่อ่าตัวเครื่องมือตัวนี้เนาะตัวที่เป็นตัวนี้เนาะแล้วมาเลือกอ่าวงมนตัวนี้วงมนตัวนี้เนาะมาแบบนี้แล้วมาลึบบริเวณคอเสื้อเนาะเพราะว่าเราเซ็ตคอเสื้อตามในรูปมันเป็นสีขาวเนาะหลังจากนั้นก็ลบบริเวณนี้ออกให้เบิดเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งคอเสื้อมันเนาะให้คือตามรูปมันเนาะ โดยมาที่ layer แล้วเพิ่ม layer มาอีกหนึ่ง layer เนาะ แล้วกดปุ่มการตัดออกอีกคือเก่าเนาะ แล้วก็มาเลือกที่เครื่องมือแปลงสีเนาะ หลังจากนั้นให้เปลี่ยนสีเป็นสีดำเนาะ สีดำ แล้วให้มาที่เครื่องมือบ่อนเก่านี้เนาะ แล้วมาเลือก อ่า วงมนบ่อนเก่านี้ หลังจากนั้นก็ให้ ให้ทาสีลงไปเลยเนาะ ก็สีประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นก็มาเปลี่ยนสีให้เป็นสีแดงอีกเนาะ หรือใช้ดูดสีเอาเลยเนาะ คือโดยการมาคลิกจึงใส่บริเวณสีที่เราต้องการนี้เนาะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็ได้สีที่เราต้องการ แล้วก็มาทาใส่เลยเนาะ เนาะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นก็ปิดเนาะ เอ่อ ตามในรูปเสื้อเนาะ ที่ให้เบิ่งก่อนหน้านี้ อ่า บริเวณแขนเสื้อเนาะ แล้วก็แถวบ่านี่สิเป็นสีขาวเนาะ เราก็มาใช้เครื่องมือยางลบเนาะ นี้ อ่า หลังจากนั้นก็ลบบริเวณที่เราบ่ต้องการออกเนาะ อ่า สิเบิ่งเห็นกรณีนี้เนาะ หลายคนอาจสิงงว่าเป็นหยังมันคือลบบ่ได้เนาะ ก็ญ้อนว่าเราบ่ได้เลือก layer สีเสื้อที่เราต้องการลบเนาะ ดังนั้นเราก็เข้าไปเลือกเนาะ แล้วโดยการที่เข้ามาที่ layer เนาะ ให้มาเลือกที่ อ่า layer ที่สอง layer ที่เป็นสีแดงนี้เนาะ เพราะเราต้องการลบสีแดงออก หลังจากนั้นก็มาลบเลยเนาะ ขั้นตอนนี้ก็ ก็ต้องอาจใช้ความชำนิชำนาญหน่อยหนึ่งเนาะ แต่ว่าก็ต้องค่อยๆเฮ็ดไปเนาะ ເນາະ ຫຼັงจากเราลบแล้วก็สิได้ประมาณนี้เนาะ และหลังจากนั้นเราก็มาเฮ็ด อ่า แคบด้านข้างของบริเวณด้านข้างของเสื้อนี่เนาะให้เป็นสีขาวเนาะ เราก็ใช้เครื่องมือยางลบคือเก่าแหละเนาะ ลบออก แต่ว่าตัวนี้เราต้องใช้ อ่า ให้มันมีความซื่อเนาะ ถ้าเราใช้มือ หรือใช้รูดไปเลยนี่มันอาจสิเบี้ยวสิคดเนาะ โดยเราก็ต้องเข้ามาที่เครื่องมือ อ่า กาคนชี้นิ้วนี่เนาะ ตัวนี้เนาะ หลังจากนั้นมาเลือกที่เครื่องมือตัวนี้เนาะ เส้นตรงนี้ จากนั้นก็คลิกออกเนาะ จากนั้นก็ลดขนาดหัวบัตรลงให้น้อยลงหน่อยหนึ่งเนาะ จากนั้นก็มาจ้ำบริเวณนี้เลย บริเวณที่เราสิลบเนาะ โดยก็ใส่ให้ซื่อเนาะ อันนี้ก็ต้องค่อยๆเฮียนไปเนาะ ทีละหน่อยเนาะ ส่วนเบื้องนี้ก็เฮ็ดคือกันเลยเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะ ก็สิเห็นว่าเสื้อของเราก็เริ่ม เริ่มสิมี อ่า มีลักษณะขึ้นหน่อยหนึ่งเนาะ หลังจากนั้นก็มาเริ่มที่บริเวณแขนเสื้อเนาะ มันจะมี อ่า รอยขีดสองขีดบริเวณแขนเสื้อเนาะ เราก็มาที่เครื่องมือแปลงสี สังเกตว่ามันสิมีสีดำกับสีแดงเนาะ จากนั้นเรามาที่ layer แล้วมาเลือกที่ layer ที่สามเนาะ layer ที่เราเฮ็ดคอเสื้อหั้นเนาะ จากนั้นก็กลับมาแล้วก็ให้มา อ่า เลือกเป็นสีดำก่อนเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็ต้องมาเข้า เพราะว่าเราอยากได้มันเป็นเส้นซื่อเนาะ เราก็ต้องมาเข้า อ่า เครื่องมือตัวนี้เนาะ แล้วมาเลือกเส้นตรงเนาะ นี่เนาะ จากนั้นก็คลิกแปะไปเลย ก็ที่มันมีขนาดน้อยไปเราก็เพิ่มขนาดขึ้นเนาะ ກະເບິ່ງເຮັດໃຫ້ມັນພໍດີພໍດີນະ อีกเบื้องหนึ่งก็มาเฮ็ดคือกันเลยเนาะ หลังจากนั้นก็มาเลือกที่เป็นสีแดงเนาะ ก็แป๊บนึงเนาะ ถ้าเราเฮ็ดผิดไปก็เราก็มาเลือกเครื่องหมายลูกศรกลับนี่เนาะ มันก็จะกลับมาเป็นคือเก่า อ่า ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนสีให้เป็นสีแดง หรือใช้เครื่องมือดูดสีกันเนาะ โดยการคลิกดึงใส่บริเวณสีที่เราต้องการนี้เนาะ มันใหญ่ไปเราก็ลดลงหน่อยนึงเนาะ อ่า ประมาณนี้เนาะ ก็สิเห็นว่าเสื้อของเราก็เริ่มงามขึ้นหน่อยนึงเนาะ หลังจากนั้นเราก็สิมาใส่ อ่า ลายเสื้อเนาะ <laughs> ยังยังเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องเห็นว่ามันมีลายอยู่บริเวณบ่านี่เนาะ ประมาณสามขีดเนาะ เราก็ใช้นี่แหละ เครื่องมือแปรงสีคือเก่าเนาะ เลือกสีแดงคือเก่า แล้วให้กลับมาเลือกที่ layer ที่สอง คือ layer ของสีเสื้อนี่เนาะ แล้วกลับมาเลือกเครื่องมือเส้นตรงนี่คือเก่าเนาะ นี่เนาะ หลังจากนั้นก็เลือกขนาดของแปรงว่าเราจะเอาเส้นประมาณใดเนาะ ก็คลิกดึงใส่เลยเนาะ ก็กรณีที่มันเป็นแบบนี้เนาะ ให้มาเลือกเข้าไปที่ layer เนาะ ให้มาเลือก layer ตัวนี้ให้เป็น อ่า โหมดธรรมดาก่อนเนาะ หลังจากนั้นก็ให้ อ่า ดูดสีนี้เนาะ อ่า ดูดสีบริเวณนี้ หลังจากนั้นก็มาขีดเส้นใส่มือนี้ใส่ไม้เนาะ ອ່າ ກໍຊິໄດ້ປະມານນີ້ເນາະ ຫຼັงจากนั้นก็เข้ามาที่ layer เนาะ ให้มาเลือก layer ตัวนี้ให้เป็นโหมดเก่าเนาะ คือโหมดเบิ้ลแนวเส้นเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะ อ่า มาฮอดขั้นตอนนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็สิเห็นว่าเสื้อตามรูปภาพเนาะ สิให้เบิ่งมันสิมีลายเนาะ ลายอยู่บริเวณตัวเสื้อนี้ อ่า เราก็ไปเพิ่มลายมันเข้ามาเลยเนาะ เข้ามาที่ layer แล้วคลิกใส่ อ่า ไอคอนการูปกล้องนี้เนาะ เป็นการนำเข้ารูปภาพเนาะ หลังจากนั้นให้ไปเลือก อ่า โฟลเดอร์ที่เราเก็บลายนั้นไว้เนาะ นี่เนาะ ก็สิได้ลายแบบนี้เนาะ ก็ใส่ให้มันซื่อเนาะ หลายคนก็อาจสิสงสัยว่าลายเสื้อนี้เอามาแต่ไสเนาะ ก็เป็นการใช้แอปนี้เนาะ เป็นการเฮ็ดเนาะ แล้วก็คลิปหน้าเนาะสิสอนเฮ็ดเนาะ อ่า เห็นว่าเราเอาลายมาใส่แล้ว อ่า หลังจากนั้นมันมีลายที่มันล้นออกบริเวณสีเสื้อเราเนาะ เราก็ใช้เครื่องมือยางลบนี้เนาะ มาลบออกเลยเนาะ อ่า หลังจาก อ่า มองนี้อีกหน่อยนึงนะเอาเนาะ หลังจากได้ประมาณนี้ ก็เข้ามาที่บอน layer เนาะ มาเลือก layer ตัวลายที่เราเอาเข้ามาเมื่อกี้นี้เนาะ แล้วก็มาคลิกที่ปุ่มนี้เนาะ หลังจากนั้นให้มาเลือก อ่า ນີ້ເນາະ ໃຫ້ມາເລືອກຕົວທີ່ຂຽນວ່າວາງຊ້ອນນີ້ເນາະ ປະມານນີ້ ຫຼັงจากนั้นก็ລົດຄວາມ ອ່າ ອັນນີ້ຄວາມສະຫວ່າງເນາະລົງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ໄດ້ປະມານນີ້ເນາະ ປະມານນີ້ ກໍຫຼັງຈາກນັ້ນກໍນຳໂລໂກ້ເສື້ອຫຼືຫຍັງຕ່າງໆເນາະເຂົ້າມາໃສ່ເລີຍ ໂດຍການເຂົ້າໄປທີ່ Layer ແລ້ວກໍຄລິກທີ່ຮູບກ້ອງນີ້ເນາະ ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍໄປເລືອກທີ່ໂຟນເດີທີ່ເຮົາໄດ້ນຳໂລທີ່ເຮົາເອົາໂລໂກ້ນັ້ນໄວ້ເນາະ ນີ້ກໍຊິໃສ່ໂລໂກ້ຂອງກອງທັບເນາະ ກໍນຳໂລໂກ້ເຂົ້າມາໃສ່ຕາມໃຈເລີຍເນາະ ກໍໃສ່ໂລໂກ້ເສື້ອເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ຫຼັงจากนั้นก็ໃສ່ໂລໂກ້ດາວໂຫຼດມາແລ້ວກໍໃຫ້ນຳເຂົ້າຄືແບບເຮັດເມື່ອກີ້ນີ້ເນາະ ຫຼືໃຜທີ່ຢາກຊິຂຽນໜັງສືເປັນຂອງເจ้าຂອງກໍໃຫ້ມາທີ່ເຄື່ອງມືຕົວທີ່ນີ້ເນາະ ຫຼັงจากนั้นก็มาจิ้มໃສ່ບໍລິເວນທີ່ເຮົາຈະຂຽນນີ້ເລີຍເນາະ ອັນນີ້ ຫຼັงจากนั้นก็ຂຽນ ອ່າ ໜັງສືທີ່ເຮົາຕ້ອງການທີ່ຂຽນເນາະ ຫຼັงจากเขียนแล้วแล้วเนาะ เราก็ມາເລືອກຟອນເລືອກຂະໜາດຂອງໜັງສືເນາະ ກໍບໍລິເວນນີ້ເລີຍເນາະ ເນາະ ຟອນເນາະ ສ່ວນຂ້ອຍກໍຊິໃຊ້ຟອນນີ້ເນາະ ປະມານນີ້ ແລ້ວມາເລືອກຂະໜາດເນາະ ເນາະ ໃຫ້ນ້ອຍລົງໃຫ້ພໍດີກັບເສື້ອເນາະ ຖ້າເຫັນວ່າຕົວໜັງສືມັນຫ່າງເກີนไปเนาะ เราก็มาเข้าที่ບ່ອນທີ່ຂຽນວ່າຊ່ອງວ່າງນີ້ເນາະ ຂະຫຍັບຕົວໜັງສືເຂົ້າເນາະ ອ່າ ປະມານນີ້ເນາະ ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍມາເລືອກຂະໜາດເນາະ ຊິເອົາຂະໜາດໃດ ອ່ະ ຈະປະມານນີ້ເນາະ ຈາກນັ້ນກໍໃຜຊິຂຽນໃສ່ອີກກໍຄລິກໃສ່ບ່ອນວ່າງເນາະ ກໍເພີ່ມຂໍ້ຄວາມໃສ່ເລີຍ ກໍປັບແຕ່ງຕາມຄວາມຕ້ອງການເນາະ ອ່າ ກໍຊິໄດ້ປະມານນີ້ເນາະ ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍຊິມີເບີເສື້ອເນາະ ຢູ່ລະຫວ່າງກາງໂລໂກ້ນີ້ເນາະ ເຮົາກໍຄລິກ ອ່າ ຄລິກເພີ່ມໃສ່ເລີຍເນາະ ເພີ່ມຂໍ້ຄວາມເນາະ ຊິເອົາເບີ ອ່າ ເບີສິບເອັດເນາະ ປ່ຽນ ປ່ຽນເປັນເບີ ເບີສາມຊະເນາະ ກໍໃສ່ເລີຍປະມານນີ້ເນາະ ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍຕົບແຕ່ງຕາມໃຈເພື່ອຄວາມສວຍງາມເນາະ อ่าเนาะก็สีประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นเราเมื่อเราใช้แปรงสีสีขาวเนาะในการขีดบริเวณนี้เนาะเราอยากเปลี่ยนสีก็มาที่เครื่องมือถังสีเนาะ หลังจากนั้นก็เลือกสีที่ต้องการที่จะใส่เนาะ ตัวอย่างสีฟ้าเนาะ จากนั้นก็มาวางใส่เลยเนาะ ก็เลือกสีที่ต้องการเนาะก็สีได้ประมาณนี้เนาะ หลังจากนั้นก็นำโลโก้ต่างๆเนาะเข้ามาใส่อีกเนาะ ใครที่ต้องการอยากจะใส่โลโก้หยังก็ใส่ได้ตามใจเลยเนาะ ອ່າເນາະ ກໍມາຮອดນີ້ກໍຖືວ່າການອອກແບບກໍໄດ້ສຳເລັດເນາະ ສຳລັບໃຜຢາກໃສ່ໂລໂກ້ໃສ່ຫຍັງຕື່ມກໍສາມາດເອົາມາໃສ່ໄດ້ເລີຍເນາະ ອ່າ ສຳລັບໃຜທີ່ມັກຄລິບນີ້ເນາະ ກໍຢ່າລືມກົດຕິດຕາມ ແລ້ວກໍກົດກະດິ່ງແຈ້ງເຕືອນເນາະ ເພື່ອຊິບໍ່ພາດໃນການ ອ່າ ຄລິບໃໝ່ໆເນາະ ທີ່ໄດ້ອັບລົງເນາະ ແລ້ວກໍໃຜມັກກໍຢ່າລືມກົດໄລເນາະ ແລ້ວກໍໃຜທີ່ບໍ່ເຂົ້າໃຈກໍສາມາດຄອມເມັນຖາມ ອ່າ ຄອມເມັນໄວ້ເລີຍເນາະ ດຽວຈະມາຕອບໃຫ້ເນາະ ຫຼືຈະເຮັດວິດີໂອສອນໃນວິດີໂອຕໍ່ໄປເນາະ ກໍມາຮອດນີ້ກໍຂໍຂອບໃຈນະ.